สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสมาชิกทุกท่านครับสวัสดีต้อนรับทุกท่านครับช่อง vip tammada ครับได้ยินเสียงไหมไม่ได้ยินเสียงก็ไม่เป็นไรนะดูเฉพาะตัวเลขกันแล้วกันนะครับอ่าเก้ากับศูนย์นะครับฮานอยปกติออกเวลาหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นนะทันอยู่หรอกเนาะครับครับขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาชมนะ จุดไปนะครับจุดไปนะ จุดมานะ จุดไปเลยนะครับเก้ากับศูนย์นะครับฮานอยปกตินะ ฮานอยปกติเก้ากับศูนย์นะครับ ครับตามนี้นะครับครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ